บายบายก่อน บ๊ายบายกับพ่อหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันไปเอายาให้ก่อนนะ ไปโรงพยาบาลก่อนเลย นะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปโรงพยาบาลไปเอายาให้ก่อนนะ เดี๋ยวมานะโอ้ยิ้มวันนี้ยิ้มเก่งวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอ้อกำลังจะไปโรงพยาบาลค่ะ ไปรับยาแทนคุณแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยมีนัดกับจิตแพทย์ค่ะ แต่อาการโดยรวมของคุณแม่แล้วเนี่ยปกติค่ะ ก็เลยสามารถไปรับยาแทนได้ค่ะ ยังไงเราไปกันเลยนะคะ ไปเลย แล้วตอนนี้ค่ะ เรากำลังขับรถไปที่โรงพยาบาลหัวหิน 4 ค่ะ ซึ่งแผนกจิตเวชก็จะอยู่ที่ตึกใหม่ตึกนี้นะคะ ก็จะมีทันตกรรมอยู่ด้วยนะคะ แพทย์แผนจีน แล้วก็แพทย์แผนไทยก็จะอยู่ที่ตึกใหม่ตึกนี้ค่ะ ระหว่างที่เราขับรถกันไปนะคะ เดี๋ยวอ้อจะเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมคุณแม่จะต้องไปรับยาที่แผนกจิตเวชด้วย จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลครั้งล่าสุดที่ว่านอนโรงพยาบาลเลยนะคะ เนื่องจากท่านติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ระหว่างทำการรักษาเนี่ย คุณแม่นะคะก็ ท่านไม่สามารถตอบสนองขั้นพื้นฐานได้นะคะ เช่นเรียกไม่หันนะคะเลอแล้วก็เหม่อลอยมากๆเลยค่ะแพทย์ที่ทำการรักษานะคะ ก็เลยประสานงานกับทางด้านจิตแพทย์ให้มาดูแลเคสคุณแม่นะคะ หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณหมอนะคะ เกี่ยวกับอาการก่อนหน้านี้ของคุณแม่นะคะ คุณหมอก็เลยขอทำ CT สแกนนะคะ เป็นการสแกนสมองนะคะว่า เกิดอะไรขึ้น และหลังจากที่ได้ทำ CT สแกน มีเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ หลายจุดด้วยกันนะคะ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุในเรื่องความจำของท่าน แล้วก็การตอบสนองขั้นพื้นฐานนะคะ ณ เวลานั้นค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะไปรับยาแทนคุณแม่นะคะอ้อได้ทำการสอบถามกับพี่พยาบาลแล้วนะคะ ซึ่งถ้าคนไข้ไม่สะดวกที่จะไปด้วยตัวเอง อย่างคุณแม่อ้อติดเตียงนะคะ พี่พยาบาลก็บอกว่าถ้ารับยาเฉยๆก็สามารถไปรับแทนได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีความผิดปกติอะไร คนไข้หรือผู้ป่วยเนี่ยก็ต้องมาพบแพทย์ด้วยตัวเองนะคะ ข้างๆเราค่ะ เป็นวานานาวานะคะ ใครยังไม่เคยมาเนี่ยต้องมานะคะ อย่างอ้อเนี่ยยังไม่เคยมา ทั้งที่มันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็จะถึงแล้วนะคะ รอแค่ไฟแดงเดียวเราก็จะถึงแล้ว อู้อู้อู้ขอข้ามก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้อ้อก็มาอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลหัวหิน4แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปนัดไปให้ที่พยาบาลก่อนค่ะ เอาหันผิด ไปค่ะ ตอนนี้อ้อก็ได้รับยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไวมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นใบนัดครั้งต่อไป ส่วนในถุงนี้ทั้งหมดเป็นยาของคุณแม่ค่ะ เพราะว่านัดครั้งต่อไปเนี่ยอีก 3 เดือนข้างหน้าเลยนะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าค่ะ นี่ ขนมมาแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ก่อนที่อ้อจะไปทานนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนดีกว่านะให้นัด 3 เดือนค่ะ แล้วนี่ก็คือยาทั้งหมด 3 เดือนนะคะ ที่คุณหมอท่านจ่ายยาให้นะคะ เพราะว่าอีก 3 เดือนข้างหน้าเนี่ยถึงจะไปรับยาอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยาก็จะเยอะแบบนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคุณแม่อ้อมียาอะไรกันบ้างนะคะ อย่างตัวแรกเลยค่ะ ยาหลักๆที่คุณหมอจ่ายให้นะคะ ยาถุงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะ ก็จะเป็นยาที่รักษาโรคหลอดเลือดสมองนะคะ เพราะว่าคุณแม่อ้อมีสมองเนี่ยตีบหลายจุดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิตามิน B รวมก็จะบำรุงสมองนะคะ ยาต่อมาที่คุณหมอท่านจ่ายให้ก็คือ ยาต้านอาการซึมเศร้า ซึ่งยานี้นะคะ คุณแม่ท่านก็จะได้ เหมือน หลับพักผ่อนได้สบายขึ้น folic acid ก็จะเป็นวิตามินบำรุงเลือดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณแม่อ้อก็คือได้รับการรักษาแบบประคับประคองนะคะ อ้ออยากจะฝากบอกสักนิดนึงค่ะสำหรับผู้ดูแลหรือว่า ลูกๆหลานๆนะคะ สังเกตเห็นอาการผิดปกติเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็อยากจะให้พาท่านเนี่ยไปตรวจเช็คสักนิดหนึ่งนะคะ เราจะได้ทำการรักษาแล้วก็เยียวยาได้อย่างถูกวิธีแล้วก็ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ แล้วก็อากาศเย็นอากาศเปลี่ยนขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแลนะคะ หรือว่าผู้ป่วยผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ ถ้าใครได้มาเที่ยวที่หัวหินก็อย่าลืมมาแวะดื่มกาแฟกันที่นี่นะคะ ร้านกาแฟดริปหัวหินซอยหัวหิน 51 นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ กาแฟเขาดีมากๆเลยนะ ยังไงก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ ขอไปหม่ำก่อนนะคะ แล้วก็ต้องกลับบ้านไปดูแลคุณแม่เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงดูแลได้ง่าย นิดเดียวค่ะ นิดเดียวนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย